สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นม.3 ทุกๆคนเลยวันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดย ครู ต้นนะครับศิระอุหงสรรค์ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับในเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ ตัวชี้วัดในวันนี้ประกอบไปด้วยอธิบายความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพที่มีต่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศและต่อมนุษย์นั่นเอง ความหลากหลายทางชีวภาพ หมายถึงการมีพันธุ์พืช และสัตว์นานาชนิดรวมถึงระบบนิเวศและแหล่งพันธุกรรมที่แตกต่าง หลากหลาย ความหลากหลายทางชีวภาพนับว่าเป็นทรัพยากรสำคัญโดยเปรียบเสมือนระบบผลิตสินค้าและบริการซึ่งเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ เช่นเป็นแหล่งอาหาร แหล่งพันธุกรรมเพื่อผลิตยารักษาโรค รวมถึงเป็นแหล่งดูดซับแก๊สนั่นเอง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรล่ะครับ ผลของความหลากหลายทางชีวภาพที่มีต่อมนุษย์ ด้านแรกเลยคือด้านการเกษตรครับ มนุษย์รู้จักวิธีการนำความหลากหลายทางชีวภาพมาใช้ประโยชน์อย่างมาก ทั้งใช้เพื่อการดำรงชีวิต เช่น เป็นอาหาร ยารักษาโรคเป็นต้น นะครับ ส่วนในด้านอุตสาหกรรม เช่น ผลิตเชื้อเพลิงครับ เครื่องนุ่งห่มเป็นต้น โดยลักษณะการใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ สามารถกล่าวโดยสรุปได้เป็นด้านๆดังต่อไปนี้ ด้านที่1เลยครับ ด้านการเกษตร ในเรื่องของอาหารเป็นต้นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น ปัจจัยหลักเลยในเรื่องของการเกษตร ด้านที่2ครับ ด้านการแพทย์ มันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเลยนะครับ ด้านการแพทย์ ฟ้าทลายโจรครับ มาเป็นอันดับต้นๆ กระชายครับ แล้วก็สมุนไพรอีกหลายๆตัว ซึ่งได้รับคำยืนยันแล้วว่าช่วยต่อต้าน ในเรื่องของโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี นะครับ ด้านต่อไปครับ ด้านอุตสาหกรรม ด้านอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกันอย่างไร เกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเลย นะครับ เพราะ อาจจะมีในกลุ่มของเชื้อเพลิง เป็นต้น นะครับ ที่ใช้ใน ชีวิตประจำวัน สำหรับในครั้งนี้นะครับ ครูมีคำถามถามนักเรียนนะครับ ถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง นะครับ อยากให้นักเรียนเขียนเป็นข้อๆนะครับ แล้วก็ลองส่งมา หวังว่าในครั้งนี้คงจะมีจำนวนนักเรียนส่งงานเพิ่มมากขึ้น นะครับ ครูรอตรวจอยู่นะครับ สำหรับวันนี้